สวัสดีครับวันนี้จะมา ลุ้นปืน เอ๊ะจะมาลุ้นปืน ยูซิ อัพกับ เอ็ม สิบหก เงินนะครับปืนอื่นครบหมดแล้ว ครับ นะครับลุ้นแล้วครับยูซิก่อน อุ้ยได้แล้วครับโชคดีเลยครับโอ้ย โชคดีจริงๆครับวันนี้ ได้แล้ว ครับ สักล้านหนึ่งก็ยังดีนะครับ โอ้ยไม่ได้ ยู แซด ไอ หนึ่งกระบอกนะครับคุ้มครับ พันห้าครับ หนึ่งล้าน แล้ววันนี้จะมาเทสปืน ยู แซด ไอ แบบใหม่นะครับ มาจากเมืองนอกก็ไม่รู้ครับ โอ้ยสวยครับ เงินยิงง่ายตามสองนัดเหมือนเดิม ความเกรียนเหมือนเดิม ครับลองดูครับ โอ้ยยิงง่ายครับ ยิงง่ายมากๆเลย ครับ โอ้ย ครับไม่สะบัดเลยครับแต่นิดเดียวครับ เล็งกัน เล็งก็ไม่บัดครับเล็งก็ไม่บัด พอเล็งแล้วไม่บัดครับยิงง่าย ขาดมีทุกปืนครับขาด เอ็ม สิบหก เงินครับ ครับ จบครับ